สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ KuhakuPT นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะพามา พบกับรายการ KuhakuPTGuide นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำมานานแล้วเป็น อี พี ที่สี่ครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ไม่ใช่ดราก้อนบอลนะครับ เล่มนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ การ์ตูน นะครับ หนังสือการ์ตูน ไทยนะครับ ชื่อหนังสือก็คือหนังสือกาวตูนครับนี่ครับ หนังสือกาวตูนนะครับ นี่ครับ หนังสือการ์ตูนกาวตูนเล่มเดียวจบนะครับ เป็นการรวมห้าเรื่องสั้นนะครับ เล่มเดียวจบนะครับ อ่านี่ครับ เป็นของสำนักพิมพ์นี่ครับ ไก่สามครับ ไก่แล้วก็มีเลขสามครับ ซึ่ง นี่ครับประวัตินะครับ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับ มีจำนวนสามร้อยสี่หน้านะครับ ราคาสองร้อยแปดสิบห้านะครับ สำนักพิมพ์ไก่สามนะครับ ใครสนใจนะครับ หนังสือการ์ตูนไทยนะครับ หนังสือกาวตูน นักเขียนก็คือ คุณป๋องนะครับนี่ครับ คุณป๋องวิษณุนะครับนี่ครับ หรือว่าชื่อเพจ Facebook ก็นี่นะครับ ป๋องวิสะ เข้าไปตามกันได้นะครับ เป็นหนังสือรวมเล่มเล่มแรกจากการเขียนหนังสือการ์ตูนใน อ่านออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รูปเล่มกันก่อนนะครับนี่ครับรูปเล่ม เป็นขนาด Big Book นะครับ ตัวปกก็คือชั้นเดียวนะครับ ปกชั้นเดียวแต่ว่าทำพับไว้ครับนี่ครับ ปกชั้นเดียว นี่ครับ ปกชั้นเดียวที่ผมบอกนะครับนี่ครับปกชั้นเดียว นี่ด้านหลังนะครับ นี่สแกน คิว อาร์ Code ติดตามที่ไก่สโตร์นะครับเผื่อใครอยากซื้อสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับย้ำอีกทีครับส่วน กระดาษนี่ครับกระดาษขาวครับ น่าจะเป็นกระดาษ อ่าแล้วก็แถม นี่ครับที่คั่นหนังสือมาแล้วก็มี เข็มกลัดกับ การ์ดอะไรเล็กๆมาด้วยนะครับซึ่งผมเอาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้ครับน่าจะอยู่ที่อื่นครับอ่าครับตัวเล่มเป็น Big Book นะครับ อ่าเห็นไหมประกอบด้วยทั้งหมดห้าตอนนะครับ นี่ครับจำนวนห้าตอนสามร้อยกว่าหน้านะครับคุ้มนะครับ ในกระดาษสีขาวด้วยอ่ะดูให้ดูลายเส้นข้างในครับ ลายเส้น วาดได้ชัดเจนอ่านสนุกนะครับ คุ้มอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนี่ครับลายเส้น นี่ครับใครสนใจลายเส้น ดูได้นะครับ ลายเส้นสวยนะครับ อ่า การพิมพ์คมชัดนะครับโอ้โหแบบ ตัวหนังสืออ่านรู้เรื่องครับตัวใหญ่ไม่ปวดลูกตาครับ การพิมพ์คมชัดมากนะครับดูครับ แต่กระดาษสีขาวด้วยแต่ข้อเสียคือหนักไปหน่อยครับเนื่องจากเป็นกระดาษสีขาวของสำนักพิมพ์ไทยเองนะครับไก่สาม อ่าซึ่งคุณป๋องนี่ครับเนี่ยครับคุณป๋องมีประวัติให้ ก็เริ่มจากการเป็นนักเขียนให้สยามอินเตอร์นะครับก็คือการ์ตูนไทยสตูดิโอนะครับก่อนหันมาเขียนงาน storyboard โฆษณาและทำเพจนะครับนี่ก็คือเป็นการ์ตูนในเพจที่เอามารวมเล่มนะครับอยากให้สนับสนุนกันครับ มาดูชื่อตอนอีกทีนะครับ นี่ชื่อตอน Conflict ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับรักสมหวังโกของขึ้น และก็แม A Man's Unremember ครับ สามร้อยห้าหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้คุ้มมากนะครับ รูปเล่มจัดทำได้ดีมากครับ อ่ะขอพูดด้านเนื้อเรื่องหน่อยนะครับซึ่งมันก็พูดมากไม่ได้เนื้อเรื่อง อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อาจจะ นี่ครับ ตัวหน้าปกนะฮะ เป็น จะโผล่ในทุกๆตอน เขาจะเป็นตัวละครสำคัญในเล่มนี้นะครับ ซึ่งจะเริ่มจาก ตัวประกอบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนไปถึงตอนสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะมาขมวดปมรวมกันที่ตอนสุดท้ายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละตอนซึ่งมันก็ยังตามชื่อนี้เลยนะครับหนังสือกาวตูนนะครับโอ้โห กาวจริงๆครับในแต่ละตอน จนมาเฉลยตอนสุดท้ายว่าความกาวของ คนคนนี้คืออะไรครับโอ้โหสุดยอดครับ เนื้อเรื่องมันอยู่จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆมันมันเป็นตอนสั้นนะอยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านข้างในถ้าพูดในแต่ละตอนไปยาวๆก็คือเดี๋ยวมันจะ ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะครับสำหรับคนที่อยากอ่าน คนคนนี้จะมีบทสำคัญนะครับ ไล่จากไม่สำคัญตัวประกอบฉากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบห้าตอนก็จะมาเฉลย เนื้อเรื่องของคนนี้ว่าเขาคือใคร ทำไมถึงออกในทุกๆตอนนะครับเนี่ย ทำไมถึงออกในทุกๆตอน ให้ดูตอนแรกไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ครับตอนแรก นี่ครับ ที่เขาโผล่มา นี่ครับโผล่มาแค่นี้ครับตอนแรก แล้วหลังจากนั้นก็มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าท่านใดสนใจก็ไปซื้อได้นะครับอ้าวก็มาเข้าสู่ ช่วงให้คะแนนของเราดีกว่าครับ สำหรับหนังสือกาวตูนเล่มนี้นะครับ รูปเล่มเนี่ยนะครับผมให้อยู่ที่ เก้าคะแนนนะครับเนื่องจาก ความหนักเนี่ยนะครับที่ผมหักไปแล้วก็ไม่ไม่ใช่ปกสองชั้นสำนักพิมพ์ไก่สามส่วนใหญ่เป็นปกชั้นเดียวนะครับ ก็ให้ไปอยู่ที่เก้าคะแนนแต่ว่าการพิมพ์คมชัดเจนดีครับนี่ครับให้ดูอีกรอบครับ ชัดเจนดีตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายนะครับ หักไปตรงที่ไม่ใช่ปกสองชั้นแล้วก็ ความหนักของหนังสือนะครับ เข้าสันกาวมาเรียบร้อยดีครับนี่ครับสันกาว แต่กระดาษสีขาวก็ถือว่าเป็นเสน่ห์หนึ่งอย่างของสำนักพิมพ์ไก่สามนะครับ แต่บางข้อเสียคือหนักแต่ผมอยากให้พัฒนาเป็นปกสองชั้นเหมือนการ์ตูนเรื่องอื่นๆในสำนักพิมพ์แบบญี่ปุ่นนะครับ ส่วนด้านเนื้อเรื่องนะครับ ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ครับถือว่าเป็นการ์ตูนที่อ่านเพลินสนุกใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังมีโมเมนต์ที่ ไม่เป็นที่จดจำเท่าไหร่แต่ถ้าว่าหนังสือการ์ตูนที่ควรอ่านไหมก็ควรหาซื้อมาอ่านได้นะครับสนุกอยู่ครับสนุกอยู่ แนะนำนะครับ อีกรอบนะครับสำหรับท่านใดสนใจสั่งซื้อนี่นะครับหนังสือกาวตูนโดยคุณป๋องนะครับ นี่ครับเพจ ไก่สามสัญลักษณ์นี้เลยครับ กอไก่แล้วก็สามเพจไก่สามหรือจะซื้อได้ที่ นี่ครับ คิว อาร์ code นี่เลยครับ ไก่สาม store dot com นะครับ สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วก็ ติดตามเพจคุณป๋องได้นะครับชื่อนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีส่วนใดผิดพลาดหรือไม่ถูกใจประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับถ้าท่านใดชอบใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือกดติดตามแล้วก็ไปถูกใจเพจ Facebook KuhakuPT ได้นะครับ สำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาพบกันนะครับ ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นการ์ตูนเก่าก็ได้หรือจะเป็นการ์ตูน original ที่คนไทยพิมพ์เองนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ซึ่ง พบกันเทปหน้าครับสำหรับ KuhakuPTGuide วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย